สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ไหน
อยุธยา
สิงห์บุรี
มา โพล่าเขายังไม่รู้ตัวเลยนะครับ
ค่าย
เพราะเมื่อกี้เขา
ค่ายบางระจัน
หลังจาก
พัทลุงนี่อยู่พัทลุง
หลังจากที่เขานอนสี่ชั่วโมงเขานึกว่าเขาอยู่พัทลุงเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อป้าเขาช่วยหัวเราะเหรอ
อืม เขามาถ่ายตรงนี้หน้ามืดไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร ถ่ายเด็กหน่อยยาฮู
ถ่ายเด็ก อะไรนะ มองอะไรไม่เห็นเลย
อ๋อไม่เช็ดหน้ากระจกให้สวยเลย
เออ แล้วเมื่อกี้ยายผู้หญิงคนนั้นมา ไม่เห็นอะไรเลย แสงก็ไม่ได้มันมืด
น่าสงสาร
ก็เอามือมาถูกระจกมันก็
นี่นะฮะบรรยากาศนี่นะฮะ
มันก็ อืม
นี่นะฮะ บรรยากาศไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดอ๋อตรงนี้เป็นจุดบริเวณจุดโชว์แน่เลยเนี่ย
ถูยิ่ง
แต่ว่าเหมือนเขาจะไม่โชว์นานแล้วนะเนี่ยตรงนี้
อืม ของกินกับไม่เป็น
ข้าวไหม ปุ๋ย อ๋อ ปุ๋ยเหรอ Raspberry ข้าวหลาม เอ๊ะเบิร์ตจะกินข้าวหลามหรือเปล่านะ
ลองดูครับ มีหลายราคาให้เลือกครับ เดี๋ยวมีแถมครับถ้าประเดิมมีแถมครับ
ถ้าประเดิม ดีครับคนยังน้อยอยู่เลยวันนี้ เดี๋ยวขอไปเอา
ตอนแรกเราบอก ตอนแรกที่เราบอกว่า เฮ้ย ทำไมราคาสูง ก็บอก 50 ก็ไม่สูงแล้ว นึกว่ากระบอก
อืม
ครับครับสามบอกสิก็มีครับพี่
เดียว
ผมฝาก
อืม
อ๋อ
เช็ค
ลองลองชิมไหมครับ
อยากชิมเหมือนกันเนาะไม่เคยกินมานานแล้วอะ
เดี๋ยวไปเดินดูข้างในก่อนนะ
ถ้าชิมต้องไป
ลองไหมครับ
งั้นเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนนะครับ
ถ้าชิม
จ้าจ้าจ้าโชคดีครับ
โชคดีครับ โอ้พูดครับเหมือนผมเลย
น้ำหมด
หมายถึงลูก หมายถึงเฮ้ย
บาทเอง
เดี๋ยวมาเอากล้วย เดี๋ยวค่อยเดินออกมา โอ้อยากกินขนมครกอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่จะมาถ่ายอ๋อเขาถ่ายกันตรงนี้
นี่ไงที่ถ่ายนี่ถ่าย
ศูนย์พระเครื่อง นี่ เชิญเร็วเข้ากล้องเร็ว เข้ากล้องเร็ว เขามาถ่ายกันตรงนี้ครับ ไปยืนเร็วครับ ไปยืนเร็ว ถ่ายวิดีโอครับ
ตอนนี้ถ่ายได้แล้วเพราะตาลืมขึ้นแล้ว
เย้ วิดีโอยาฮูนี่ตลาดไทยย้อนยุค บ้านระจันนะครับ บ้านนะครับ
บ้านครับ
อย่ามาบางระจันแถวนี้นะครับ
จะเข้าไปหน้าเขาใกล้ขนาดนั้นทำไมเนี่ย
บ้านบางระจันไง
ไหนไม่มีคำว่าบ้านบางระจันนะครับ ไม่มีนะครับ เนี่ยวัดโพเก้าต้นอำเภอคายอำเภอคายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
เขาไม่ เขาเอาคำว่าบางออกเหลือแค่ระจัน
มาแล้ว นี่ ได้มาสักทีนะครับ
อา สักที แปลว่าอยากได้มา อยากมามานานมากแล้วเหรอ?
อยากมา อยากมาครับ ขอตัวเองด้วย ยืนถ่ายพร้อมป้ายให้หน่อยครับ เห็นยังครับ
อืม
เห็นหรือยัง เห็นเด็กลิงหรือยัง
อ่าเห็น
เห็นเด็กลิงยัง
อ่าเห็นป้ายแล้วอะ
สวัสดีจ้า
อันนี้ เห็นแต่หางอะ
เหรอ
หน้ามันซุกอยู่
ลิงใครวะเนี่ย
เล็งใครไม่รู้แต่ว่าเด็กๆผม เป็นเด็กๆของผม
โอเค เดี๋ยวจะไปเดินเล่นกันก่อนนะครับ เฮ้ย ปืนใหญ่จริงเหรอ
ปืนใหญ่จริง
เฮ้ย จริงเหรอ เอ๊ะ ปืนอย่างนี้เลยเหรอครับ
อ้าวเราเพิ่งเจอมานี่นี่คือในเรื่องใช่ไหม
จริงเหรอ นี่คือของจริงเลยเหรอ ที่ใช้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ นี่คือของจริง
Oh my god
ตอนสมัยเราเด็กๆอะลูกปืนใหญ่อย่างนั้นอะบ้านเรามี
เหรอ
เฮ้ยมันตื่นเต้นอะไรวะ เพราะว่าที่สนามหลวงก็มีไม่ใช่เหรอส่วนใหญ่อะ
ก็ลืมไปหมดแล้วอะ
แต่ละเมือง
ใช่ใช่ที่กระทรวง
ทำไมมันตื่นเต้น
อะไรจ๊ะคุณพี่
กลาโหม
เออ
คุณดาราใช่ไหมใช่ไหมชื่ออะไรไม่รู้ป้าจำไม่ได้ ป้าจำชื่อไม่ได้
กดเลยจ้ะ เฮ้ย ให้เพื่อนผมถ่ายให้ก็ได้นะ
ถ่าย ป้าจำชื่อไม่ได้แต่จำหน้าได้
อันนั้นอะไรเรือนบุญ มาเที่ยวเหรอครับ
อ๋อ
อ๋อผมถ่ายวิดีโอตรงนู้นรอบ
อ๋อ
ๆอะถ่ายเรากันเองก็ได้อะ
มาทำสารคดี
มาเที่ยวจ้ะ ไม่ใช่ทำสารคดีครับ
หนึ่งสอง
ครับก็ขอสวัสดีนะครับนักท่องเที่ยวนะทุกทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะครับ นี่
เข้าสู่ตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันนะครับ9โมง 30 นาทีนะครับ 21 สิงหาคม
บอกว่า อะไรก็ดีนะแต่ไม่ควรมีป้ายพวกนี้
วันนี้ก็เป็น
อะไรก็ดีแต่ไม่ควรมีป้ายพวกนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขดูไว้นะครับ
อีกหนึ่งวันนะครับที่
กระทรวงวัฒนธรรม
อากาศดี
พอมีป้ายพวกนี้มันดู
หรือเปล่าวันนี้แดดดีนะแดดดีนะครับเดี๋ยวอีกแต่ขอให้มีลมด้วยนะไม่ได้มีแต่แดดแต่ร้อนอย่างเดียวนะฮะ
อืม ไม่ขลังเลยอะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับทุกทุกๆท่านเลยนะคุณพี่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หาอะไรชอบทานอะไรนะครับสอบถามกันได้นะครับสอบถามกันได้นะ
ไม่รู้จะ
หาอะไร
ซื้ออะไรก่อนเดินก่อน ไม่รู้ไปทางไหน โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอ้ my god
บอกว่าศัตรูมาเหรอครับ
โห ไม่รู้จะเริ่มเดินตรงไหนอะ
นะครับเป็นการทดสอบเข้ามานะครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวก็เรียกว่าเป็นการประชุมเรื่องการในสำหรับที่ไม่ทราบนะครับสำหรับท่านที่ไม่ทราบเนาะเรื่องการเคาะเข้าไม้เนี่ยเป็นสมัยก่อนนะครับเป็นการแจ้งเหตุเตือนภัยเรียกประชุมต่างๆนานานะครับก็จะใช้เสียงกลองกองเนาะเป็นจังหวะนะครับสมัยนี้มัน
โอ้ ตรงนี้ก็สวยนะครับ ว้าวอ๋อตรงนี้เป็นจุดโชว์นี่เอง ไม่ได้สนใจเลยว่าภาพถ่ายดีหรือไม่ดีอ๋อเป็นแม่น้ำนะครับ ไม่รู้จะไปกินอะไรก่อนดีอะ
มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะประชุมมาเคาะกองอะรู้จักอะไรอยู่ไหนลายกลุ่มอะไรก็ว่ากันไป
ชอบริมน้ำเนาะสวย
ตลาดไทยยังรู้ว่าการครับเป็นการเสียงเคาะกอกเคาะไม้มาประยุกต์ใช้
ว้าว
นะครับในตลาดของเราเพื่อเป็นการต้อนรับนะครับ
สวยจังเลย แต่กว่าจะมาถึงก็ยากพอสมควรนะเนี่ย
เข้าไม้
สวยครับ
อืม โอ้จามจุรีต้นใหญ่ ดีจังเลย ไปแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า
มีแต่ของน่ากินเต็มไปหมดเลย
จริงเหรอ
เออ
งั้นเราไปกันดีกว่า ไม่รู้จะเดินไปจากทางไหนก่อน
มีขนม มีของน่ากินเต็มไปหมดมีขนมปังนี่เขาที่
พอเจอคนหล่อพูดไม่ออกเลย
สวัสดีเจ้าค่ะ ขนมจีนน้ำยา
อ้าว มีซาลาเปาให้จิ๋วอะ
ขนมจีบซาลาเปาเจ้าค่ะ
ต้อง ที่นี่ต้องรีบเดินจากทางไหน ต้องเริ่มเดินจากทางไหนก่อนอะครับ
กันตาเยิ้มนะสาวๆบ้านระจันเห็นหนุ่มๆยิ้มกันตาเยิ้มเลยนะ
ทั้งหมดพื้นที่จะมีหกไร่ พื้นที่หกไร่ที่เป็นร้านค้าสองร้อยสิบห้าร้านค้า
งั้นกลับแล้ว
ฉะนั้นก็คือส่วนมากจะเป็นอาหารการกินทั้งหมดที่นี่
เหรอครับ
ค่ะ จะเป็น
ก็ต้อนรับ
อาหารพื้นบ้านอ่าราคาเราจะเดินวนถึงกันหมด
อืม อ๋อ
ทางออกทางเดียวกัน
แล้วก็วนหลงกันหมด
อ่า มันก็จะมันจะเป็นซอยเล็กซอยน้อยที่ทุกคนได้ปลูกบ้านปลูกเรือนของตัวเองได้
ครับ
ค่ะ มันจะถึงกันค่ะ
คือ
อ่า ส้มตำผัดไทยส้มตำ
เหรอส้มตำผัดไทยอยู่ตรงนู้นเหรอ?
อ่าส้มตำผัดไทยปลาเผาอ่ามีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวกรอบไรซ์เบอร์รี่อะไรเงี้ยน้ำสมุนไพรจะมีหมดเจ้าค่ะ
ขายกันอย่าง สนุกสนานนะวันนี้ขอให้ขายของกันอย่างสนุกสนาน ขออนุญาตปักปักหมุดร้านของบรรยากาศทุกท่าน
ส่วนด้านนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยาก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอะไรเงี้ย
บ้านอาจารย์ ของอาจารย์ครับ อีกหนึ่งเรื่อง
หวัด
จะมี
นะครับเดี๋ยว
ดีจ้ะ
ทุกโซนเจ้าค่ะอันนี้คนใบ้
จะขอฝากนะครับขอฝากนักท่องเที่ยวนะครับใน
เราจะให้ช่วยส่ง
อ้าว
เรื่องของตลาดไทยย้อนยุคนะ
เสริมการขาย ให้ผู้พิการขายของน้องก็จะขายลูกชิ้น
อ่าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาเที่ยวชมก็
อืม
นะแปลว่าน้องจำพี่ได้
มีสื่อในมือนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลนะครับ Facebook Instagram Twitter นะครับหรือว่าอาจจะเป็น
เขาถึงได้แอบมาถ่ายรูป อ๋อ
TikToker หรือยูทูบเบอร์ก็ได้
อ๋อเห็นไหมเห็นไหม
ก็ฝากไว้ด้วยในตลาดไทยย้อนยุคนะครับ เปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์
แปลว่าติดตามงานพี่เขา
นี่
นะครับ
อยู่
9 นาฬิกาถึง
โอ๊ย อยากรีบเดินรีบไปอะ
ยินดีแล้วมาอ๋อ
ขนาดเขาใบ้นะครับผมจำได้
เขาใบ้
เชิญเชิญได้เลยค่ะเชิญชมได้เลยเจ้าค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะเจ้าค่ะ
อันนี้ทำเองเหรอจ๊ะซาลาเปา จริงมาก
ทำสดเจ้าค่ะ
โอ้โฮ เอ่อ สูตรแป้งนี่ใส่นม
การลง
นมผงไหม?
อ่าเป็นน้ำยากะทิหรือ
คลิปแนะนำท่องเที่ยว
มีใส่เนยขาวไหม
แค่นี้พวกเราก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับขอบคุณมากๆแล้ว
มีเนยเทียมไหม มีผลมี ผลิต
นะครับไม่ว่าจะเป็น
เอ่อเขาเรียกว่า
รำข้าว
น้ำมันรำข้าวมีอะไรที่
การแชร์หรือว่าการเช็คอิน
Vegan กินได้ไหม คนทิน คนกินเจกินได้ไหมครับ?
หรือบรรยากาศ
อ๋อ อันนี้จะเป็นไส้หมูอะค่ะ
ได้
อ๋อ หมายถึงว่าแป้งอะ เฉพาะเนื้อแป้ง
นะครับขอบคุณทุกท่านครับ
เนื้อแป้งกินกินได้ค่ะเพราะว่าไม่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์หรืออะไรสักอย่างเลยพวกครีม
นิดเดียวอีกนิดเดียวค่ะมันดื้อมันมันเริ่มขึ้นแล้ว
พวกอะไร
ผลิตภัณฑ์จากนมวัวมีไหม?
ไม่มี
เจ๋ง เดี๋ยวผมมาดูนะครับ
ยินดีเจ้าค่ะ เดินให้รอบตลาดก่อนนะ
ส่วนส่วนผสม
ใช่กลัว
เจ้าค่ะ
ของแป้งมีแค่น้ำตาล
จะเดินไม่รอบ
น้ำมันรำข้าว อะไรอย่างงี้
แป้งอะเหรอ แป้ง น้ำตาล น้ำมันรำข้าว โอเค เจ๋งครับ เพราะผมไม่ชอบกินนมวัว
อ๋อ ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวจะมาดูซาลาเปาอะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ โอ๊ย ตื่นเต้น ๆ ไม่อยากจะถ่ายแล้ว เขาบอกว่า 6 ไร่นะ ต้องเดินให้รอบ อะไรเนี่ย ร้านยายนมแมว ร้านยายนมแมว อ๋อ มะม่วงแช่อิ่ม อันนี้ร้านไอโพล่าเลยนี่หว่า
นี่เดี๋ยวซื้อมะกรูดด้วยนะ
มีแต่ของ มีแต่ของชอบข้าพเจ้าเต็มไปหมด
ทำไมถึงมะกรูดอะครับ?
อันนี้ก็ของชอบนู่นก็ของชอบ
ก็ซื้อไปให้มีกลิ่นไง
อะไรดีเจ้า
ไปผ่าไว้
ในรถอะเหรอครับ จ๋า
ในห้องน้ำด้วย
โอ้โฮ อาหารเยอะแยะเลยอะ เข้ามา โอ้ย ต้องรีบซื้อแล้วแหละ เพราะว่าไม่งั้นจะเดินไม่ครบ เพราะว่าไม่ไหวจริง ๆ มันเยอะมาก งงมาก ว้าว
ยินดีต้อนรับเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีขอรับ
สวัสดีครับ โอ้ย ทำไมกล้วยตรงนี้ 15 บาทล่ะจ๊ะเออโอ้ลึกเกินไปเยอะอะ สวัสดีครับ โอ้ย เยอะเออเดินไม่ไหวอะ โอ้จะลองดูสิว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณบ้านระจัน เป็นอย่างไร ทำไมถึงโบราณ น่าสนใจจังเลยอะ น่าสนใจ โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยอะอุ้ยห่อหมกปลาช่อนเลยเหรอ ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินนะครับ ไม่ใช่ ใช่อะไร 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 ไปแล้ว อันนี้ที่พูดเจ้าข้าเจ้าข้าเลยคือพูดเองเหรอครับ
พูดเองเจ้าค่ะ
คือ
พูดกันทั้งตลาดเจ้าค่ะ
จริงมากพูดเป็นนิสัยอย่างเงี้ยเหรอครับ
โบราณอย่างเงี้ยเหรอ
ทุกร้านเลยเจ้าค่ะ ไปคุยทุกร้านเลย
อยู่แล้วก็.